สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่องTHaUpdateนะครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสาร ที่น่าสนใจ น่าติดตามกันนะครับ วันนี้วันที่ 3 พฤศจิกายน 2568 อยู่กับผมถาสถาพร เกื้อสกุลนะครับ กับอัปเดตสถานการณ์โลก ค่ำคืนนี้ ประเด็นที่เราจะมาพูดถึงกันชื่อประเด็นว่า ยูเครน เวเนซุเอลา ความขัดแย้งนิวเคลียร์ ระหว่างปูติน กับทรัมป์ครับ เกิดอะไรขึ้นบ้างคุณผู้ชม เวลานี้ ดูเหมือนว่าทรัมป์กับปูตินนั้น ไม่ได้รักกัน เหมือนแต่เดิมหรือไม่อย่างไร กับสถานการณ์ที่ ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ ผู้นำของสหรัฐนั้นออกมาประกาศ ให้กระทรวงกลาโหมสหรัฐหรือว่าเพนตากอนนั้น เดินหน้า ในการ ทดสอบ อาวุธนิวเคลียร์ ในขณะเดียวกันนั้น ความเคลื่อนไหวที่กำลังเกิดขึ้น ในยูเครน สถานการณ์การสู้รบนั้นก็ไม่มีท่าทีว่า จะสงบลงนะครับ เพราะ ในเดือนตุลาคมที่ผ่านมานั้นกองทัพรัสเซียยิงขีปนาวุธใส่ยูเครนไปแล้ว ไม่ต่ำกว่า 270 ลูก เพิ่มขึ้นจากเดือนกันยายนถึง 46% นอกจากนั้นแล้ว ยังมีการโจมตี โครงข่ายไฟฟ้า จนได้รับความเสียหาย อย่างต่อเนื่อง ในขณะที่แคว้นดนิโปรเปตอฟ และก็โอเดซาของรัสเซียเนี่ยนะครับ ก็ถูกโจมตี จนทำให้มีผู้เสียชีวิตและก็บาดเจ็บ จำนวนมาก ในขณะที่โดเนตเอง ก็ถูกเล่นงานเสีย มากมายเลยทีเดียว ในช่วงวันเสาร์วันอาทิตย์ที่ผ่านมา มีการรายงานข่าวออกมาเพิ่มเติม ว่ากระทรวงกลาโหมของสหรัฐนั้นก็ได้ส่งเรื่อง ไปยังโดนัลด์ทรัมป์ เพื่อที่จะอนุมัติ ให้จัดส่งขีปนาวุธพิสัยไกลโทมาฮอคให้กับยูเครน ในขณะเดียวกันนั้น ก็มีการรายงานข่าวว่า รัฐบาลของเวเนซุเอลา อย่างนิโคลัสมาดูโรเอง ก็ขอความช่วยเหลือ ไปยังรัสเซีย จีนแล้วก็อิหร่าน หลังจากที่ สหรัฐอเมริกานั้น ได้มีการระดมพลนอกชายฝั่งเวเนซุเอลา มีการส่งกำลังทหาร ราวๆ 16,000 นาย ไม่ว่าจะเป็นทหารบก กว่า 10,000 นายทหารเรือ 6,000 นายเข้าประจำการ พื้นที่ใกล้เวเนซุเอลา ความเคลื่อนไหวทั้งหมดตรงนี้แหละครับคุณผู้ชมครับ ก็เลยทำให้ไปเจอบทวิเคราะห์ นะครับ เขาวิเคราะห์เอาแบบนี้ครับ เรื่องที่เขาวิเคราะห์นั้นเขาบอกว่า วิกฤตแคริบเบียน 2.0 เบื้องหลังการยกเลิกการประชุมสุดยอดของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินกับโดนัลด์ทรัมป์ ท่ามกลางความตึงเครียด ในยูเครนและเวเนซุเอลา มันจะนำพามาซึ่งช่วงของ ความขัดแย้งนิวเคลียร์รอบใหม่ ภายหลังที่มันเคยเกิดขึ้น 63 ปี ของวิกฤต ขีปนาวุธคิวบา รายละเอียดทั้งหมดเป็นอย่างไรเนี่ย เดี๋ยวผมจะมาไล่เรียง บทความ ที่มีการนำเสนอในครั้งนี้กัน ให้คุณผู้ชมได้เห็นนะครับว่า เขาวิเคราะห์อะไรกันเอาไว้บ้าง นะครับ แต่ว่าก่อนที่จะไปฟัง รายละเอียดจากบทความดังกล่าว คุณผู้ชมเข้ามาแล้วฝากคุณผู้ชมนั้น กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ ช่องTHaUpdateกันก่อนนะครับ ท่านจะได้ติดตามเรื่องราวข่าวสาร ในทุกๆวัน ที่ผมนั้นนำเสนอให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตาม รับชมรับฟังกัน ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์เรื่องของความขัดแย้ง สถานการณ์ของ การเมืองระหว่างประเทศ เรื่องราวข่าวสารทางด้านเศรษฐกิจและก็ความรู้อื่นๆนะครับ เอาละคุณผู้ชมครับ ผมไปเจอบทความ จากเว็บไซต์ข่าว rt.com นะครับ เขาลงเอาไว้เมื่อวันที่ 30 ตุลาคม 2568 ที่ผ่านมานะครับ คือเขา จั่วหัวเลยว่า Caribbean Crisis 2.0 นะครับ ซึ่ง ทำให้เกิดการยกเลิก การเจรจาสันติภาพระหว่างปูตินกับทรัมป์ แล้วก็บอกว่านี่คือ มันจะก่อให้เกิดวิกฤต นิวเคลียร์รอบใหม่ บทความนี้เนี่ยนะครับนำเสนอโดยทางด้านอเล็กซานเดอร์ บ๊อบรอฟนะครับ คนนี้เนี่ยเป็น ผู้เชี่ยวชาญ นะครับทางด้านประวัติศาสตร์ แล้วก็ทางด้านการทูตนะครับ เอาละ เขาเขียนอะไรกันเอาไว้บ้าง ในมุมมองของ นักวิเคราะห์ต่างประเทศ บทวิเคราะห์ดังกล่าวนั้นเนี่ยนะครับ ก็ได้พูดถึง นะครับการยกเลิกการประชุม ระหว่างทางด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูติน ผู้นำของรัสเซีย แล้วก็ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ ผู้นำของสหรัฐ ซึ่งเขาบอกว่านี่คือความตึงเครียดในยูเครนและก็เวเนซุเอลา และก็ประวัติศาสตร์โลกนั้นได้จารึกวิกฤตแคริบเบียนหรือว่าวิกฤต ขีปนาวุธคิวบาไว้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ตึงเครียด ในเดือนตุลาคมปี 1962 เมื่อสหรัฐอเมริกาและก็สหภาพโซเวียตยืนอยู่บนปากเหวของสงครามนิวเคลียร์ การเผชิญหน้าในครั้งนั้นเริ่มต้นจากการที่สหรัฐ ส่งขีปนาวุธเข้าประจำการในทูเคีย เลียบชายแดนทางตอนใต้ของสหภาพโซเวียต และตามมาด้วยการตัดสินใจของรัสเซีย ในการวางหัวรบนิวเคลียร์ในคิวบา ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากชายฝั่งรัฐฟลอริดา ผ่านการเจรจาทางการทูตอันเข้มข้นระหว่างวันที่ 16 ถึง 28 ตุลาคม ทั้งสองฝ่ายก็บรรลุข้อตกลงในการถอนอาวุธของตน แล้วก็ติดตั้งสายด่วนเชื่อมตรงระหว่างสหรัฐ กับรัสเซีย แล้วก็วางรากฐานสำหรับข้อตกลงควบคุมอาวุธในอนาคต ตลอดช่วง 13 วันนั้นบรรยากาศเต็มไปด้วยความหวาดกลัวอย่าง เต็มที่นะครับ แต่ว่าขอบเขตที่แท้จริงของการเจรจายังถูกปิดบังจากโลกจนกระทั่งภัยคุกคามได้ผ่านพ้นไปนานแล้ว บทความบอกว่านี่เป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจอย่างยิ่งที่ 63 ปีต่อมา ในเดือนตุลาคมปี 2025 นะครับความสัมพันธ์ระหว่างรัสเซียและก็สหรัฐหวนคืนสู่จุดที่คล้ายคลึงกัน อย่างมากอีกครั้งหนึ่ง เมื่อวันที่ 16 ตุลาคม ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินของรัสเซีย และประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ ของสหรัฐ ได้สนทนาทางโทรศัพท์ ร่วมกันเนี่ยนะครับ เป็นครั้งที่ 8 แล้วก็ถือเป็นการสนทนาที่ยาวนานที่สุดในปีนี้ ผลลัพธ์ก็คือว่าข้อตกลงในการเตรียมประชุมระดับสูง ระหว่างรัฐมนตรีต่างประเทศ อย่างมาโก รูบิโอ และก็รัฐมนตรีต่างประเทศอย่างเซอร์เกย์ ลาฟรอฟ เพื่อกำหนดกรอบการประชุมสุดยอดระหว่างผู้นำทั้งสอง ซึ่งวางแผนเอาไว้ที่กรุงบูดาเปสต์ ประเทศฮังการี แม้ว่านักประวัติศาสตร์จะต้องใช้เวลาในการคลี่คลาย ภาพรวมทั้งหมดในภายหลัง แต่บางสิ่งบางอย่างเนี่ยครับสามารถสรุปผลจากการ ให้ข้อมูล นะครับ เกี่ยวกับการประชุมสุดยอดที่จะเกิดขึ้น มีการเผยแพร่ออกมา จากการรายงานข่าว เกี่ยวกับการเผชิญหน้าทางทหารและการเมือง ระหว่างสหรัฐแล้วก็ รัสเซีย มาโดยตลอด ทีนี้ความสัมพันธ์ระหว่างสองมหาอำนาจนิวเคลียร์ ได้เลื่อนไหลสู่การเผชิญหน้าอย่างเปิดเผย นับตั้งแต่การประชุมสุดยอดแองเคอเรจ เมื่อวันที่ 15 สิงหาคม 2025 นะครับ การประชุมครั้งนั้นมีจุดประสงค์เพื่อบรรเทาความตึงเครียด มันกลับกลายมาเป็นการจุด ชนวนของความขัดแย้งเพียงไม่กี่วันต่อมา ในวันที่ 18 สิงหาคมผู้นำยูเครนซึ่งดูเหมือนว่าจะได้ปรับเปลี่ยนท่าทีเดิมของโดนัลด์ทรัมป์ โดยการกล่าวว่ายูเครนนั้น ยอมรับความจริงทางดินแดน ได้ร่วมมือกับพันธมิตรยุโรป อังกฤษฝรั่งเศสเยอรมนีอิตาลีและก็ฟินแลนด์แล้วก็พรรคเดโมแครต ในการตอบโต้ทางการทูต โดยพวกเขาเริ่มกดดันรัฐบาลโดนัลด์ทรัมป์ ให้ละทิ้งข้อตกลงชั่วคราวกับรัสเซีย แล้วก็ยกระดับความขัดแย้งแทน แต่ว่าการยึดทุนสำรองรัสเซียที่ถูกอายัดไว้ในธนาคารตะวันตกไปจนถึงการจัดหาขีปนาวุธโทมาฮอคให้กับยูเครน ซึ่งมีความสามารถในการโจมตีลึกเข้าไปในดินแดนของรัสเซีย บทความฉบับนี้ยังบอกว่าสำหรับกลุ่ม เหยี่ยวยุโรป เนี่ยนะครับมีเป้าหมายชัดเจน เปลี่ยนคำพูดของโดนัลด์ทรัมป์ที่บอกว่าหากการเลือกตั้งเมื่อปี 2020 ไม่ได้ถูกโกง ความขัดแย้งในยูเครนก็จะไม่เกิดขึ้น ให้กลับเป็นเรื่องตลกร้าย กล่าวก็คือว่าเปลี่ยนสงครามของไบเดน ให้มาเป็นสงครามของทรัมป์แทน วาทศิลป์ของโดนัลด์ทรัมป์ใน2เดือนต่อมา คือตั้งแต่กลางเดือนสิงหาคมถึงกลางเดือนตุลาคม ชี้ให้เห็นว่ามีแรงกดดัน ที่กำลังได้ผล เขาได้โพสต์ข้อความบอกว่าผมผิดหวังมาก ในตัวปูติน ยูเครนสามารถทวงคืนดินแดนทั้งหมดที่สูญเสียให้กับรัสเซียได้นี่เป็นคำพูดนะ ที่ทรัมป์โพสต์ หรือกรณีที่ทรัมป์โพสต์บอกว่ารัสเซียเป็นแค่เสือกระดาษ ดังนั้นเนี่ย ข้อความที่สื่อสารกันออกมาเนี่ย ก็ดูว่าเหมือนทรัมป์นั้นเปลี่ยนท่าที หลังจากที่เขาเจอกับปูตินที่แองเคอเรจ เนี่ยนะครับที่阿拉สกาถ้าจำกันได้ที่เล่าให้ฟังตั้งแต่ต้น ขณะเดียวกันนั้นทำเนียบขาวก็ดูเหมือนจะเพิกเฉย ต่อข้อเสนอของรัสเซีย ในการขยายอายุ สนธิสัญญา New START ออกไปอีก1ปีหลังหมดที่มันจะหมดอายุเนี่ยนะครับ ในเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้า แล้วก็เริ่มต้นร่างข้อตกลงใหม่ในความเป็นจริง ความติดขัดนี้ได้เริ่มขึ้น มาก่อนหน้านี้แล้ว ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินประกาศแผนงาน เพื่อลดเนี่ยนะครับ ในเรื่องของอาวุธ ในการประชุมสภาความมั่นคงเมื่อวันที่ 22 กันยายน แต่ถ้าเราย้อนกลับไปในเดือนพฤษภาคม โดนัลด์ทรัมป์ ก็ได้เสนอแนวคิดเกี่ยวกับระบบป้องกันขีปนาวุธที่เรียกกันว่า Golden Dome นะครับชื่อเต็มๆก็คือ Golden Dome Missile Defense System ซึ่งเป็นรุ่นปรับปรุงใหม่ของโครงการ Star Wars ในยุคเรแกน แล้วก็พยายาม รวมจีนเนี่ยเข้าไปไว้ในการเจรจานิวเคลียร์ในอนาคต ขณะที่รัสเซียก็ยืนกรานว่าข้อจำกัดใดๆต่อกองกำลังอาวุธนิวเคลียร์นั้นจะต้องคำนึงถึงคลังแสงโดยรวมของนาโต้ นั่นก็คือฝรั่งเศส อังกฤษ เข้าไปด้วยกัน การตอบสนองของโดนัลด์ทรัมป์จึงเท่ากับว่าเป็นการดับความหวังใดๆสำหรับข้อตกลงเสถียรภาพทางยุทธศาสตร์ท่ามกลางบรรยากาศเช่นนี้เนี่ยครับ คำขอ ของเซเลนสกี้ ต่อขีปนาวุธโทมาฮอค เนี่ยนะครับก็ดูเหมือนว่า จะได้รับการตอบสนองจากสหรัฐอเมริกา ในขณะที่ฝั่งของรัสเซีย ก็บอกว่านี่เป็นการยกระดับในที่ นัยยะสำคัญก็คือก่อความอันตรายให้กับรัสเซียมากยิ่งขึ้น แน่นอนครับตรงนี้เอง มันยิ่งจะยกระดับ ทำให้สถานการณ์นั้นเนี่ยครับมัน ก้าวไปสู่การเผชิญหน้า มากยิ่งขึ้น จนกระทั่งเมื่อวันที่ 8 ตุลาคม ทางด้านเซอร์เกย์เรียฟคอฟ หรือว่าเซอร์เกย์รยาคอฟเนี่ยครับคุณผู้ชม รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงต่างประเทศของรัสเซีย ซึ่งรับผิดชอบด้านการควบคุมอาวุธและก็ความสัมพันธ์กับสหรัฐ ได้ออกคำเตือน ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน บอกว่าน่าเสียดายที่เราต้องยอมรับว่าโมเมนตัมอันทรงพลังของแองเคอเรจ ที่มุ่งสู่ข้อตกลงได้ถูกบั่นทอนไปอย่างมาก จากความพยายามของฝ่ายต่อต้านและผู้สนับสนุน สงคราม เนี่ยครับ มันจะยังคงเกิดขึ้น จนกว่าจะมีชาวยูเครนคนสุดท้าย โดยเฉพาะอย่างยิ่งชาวยุโรป ที่ต้องการให้มันเป็นเช่นนั้น สถานการณ์ในปัจจุบัน มันก็มีความคล้ายคลึงกันกับวิกฤตคิวบา ไม่เพียงแต่ความตึงเครียดที่มันเกิดขึ้น ระหว่างรัสเซียกับยูเครน แต่ว่าล่าสุดนั้น ความตึงเครียด โดยรอบเวเนซุเอลา กำลังกลายเป็นบททดสอบที่สำคัญ ที่มันอาจจะนำพาไปสู่ความตึงเครียดทางด้านนิวเคลียร์ การเผชิญหน้า เนี่ยนะครับ ระหว่างทางด้าน กองทัพสหรัฐ ที่สั่งการโดยโดนัลด์ทรัมป์ โดยการอ้างว่าการสกัดการหลั่งไหลของยาเสพติด จากเวเนซุเอลาเข้าสู่สหรัฐอเมริกา แล้วก็การที่จะแก้ปัญหา คนเข้าเมือง นะครับ ของสหรัฐอเมริกา รวมถึงความตั้งใจของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ ในการ จัดการกับรัฐบาลของนิโคลัส มาดูโร ผู้นำของเวเนซุเอลา ตรงนี้เองครับ ปัญหาที่มันเกิดขึ้น ของโดนัลด์ทรัมป์นั้นก็คือทำให้ วันนี้กำลังประสบกับเรื่องของ government shutdown หรือว่าการปิดรัฐบาลกลาง ขณะที่รัฐบาลโดนัลด์ทรัมป์ก็เปลี่ยน ชื่อกระทรวงกลาโหม ของตัวเองเนี่ยครับอย่าง US Department of Defense เป็น Department of War เป็นกระทรวงสงคราม เป็นการเคลื่อนไหวที่นำไปสู่ขอบเขตความขัดแย้งโดยตรง กับหลายๆเรื่องหลายๆประเด็นที่กำลังเกิดขึ้นกับสถานการณ์โลก ในขณะที่ ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ ก็พยายามที่จะ ดูเหมือนว่า ใช้กำลังทหาร โดยการอ้าง เรื่องของภัยของยาเสพติด เพื่อที่จะเข้าแทรกแซงทางการเมือง ในเวเนซุเอลา การแทรกแซงของสหรัฐในเวเนซุเอลาดูเหมือนจะใกล้เข้ามา อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่ทว่า สิ่งที่น่าสนใจ นั่นก็คือว่า ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซีย ได้ให้สัตยาบันข้อตกลงความร่วมมือและหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ กับ เวเนซุเอลา ในช่วงจังหวะที่ทรัมป์นั้นกำลังยกระดับ เพิ่มกองกำลังทหารอาวุธยุทโธปกรณ์เนี่ยครับ เข้าสู่แคริบเบียน เขาบอกว่านี่เป็นช่วงจังหวะที่ไม่อาจจะมองข้ามได้ <coughs> ขออภัยครับกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ตรงนี้ มันเลยเกิดผลที่ตามมา ก็คือการตอบสนองของโดนัลด์ทรัมป์ แม้ว่าเขาจะปฏิเสธที่จะ อนุญาต จัดหาขีปนาวุธโทมาฮอค ให้กับยูเครน แต่ปรากฏว่า 22 ตุลาคม ที่ผ่านมานั้น ทรัมป์ประกาศมาตรการสำคัญ2ประการ เป็นการตอบโต้รัสเซีย ที่ไปทำสัตยาบันข้อตกลงความร่วมมือหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ กับเวเนซุเอลาในช่วงจังหวะที่ทรัมป์กำลังจะยกระดับด้านการทหารกับเวเนซุเอลา พูดง่ายๆว่าหมูจะหาม ดันเอาคานเข้ามาสอด สิ่งที่ทรัมป์ตอบโต้นั้น2ประการครับ ประการแรก การยกเลิกการประชุมสุดยอดบูดาเปสต์ ที่ ให้มาโก รูบิโอ กับเซอร์เกย์ ลาฟรอฟ คุยกันไปก่อนหน้าแล้วก็ยกเลิกกันไป ประการที่2นั้นก็คือการคว่ำบาตรรัสเซียรอบใหม่ พุ่งเป้าไปที่ลุกออยล์และก็รอสเนฟ แล้วก็รวมถึงการส่งออกไปยังจีน ซึ่งถือเป็นสัญญาณที่ชัดเจนไม่เพียงแต่รัสเซียเท่านั้นแต่รวมถึงจีนด้วย สมาชิกสหภาพยุโรปซึ่งก็ได้รับแรงสนับสนุนจากความสำเร็จในการ ยุติการประชุมระหว่างทรัมป์กับปูติน เนี่ยนะครับ ก็ได้ออกมากดดัน ไปยังฮังการี ว่าถ้าฮังการีนั้นเนี่ยยังจะจัดการประชุมเนี่ยนะครับ มันจะต้องเจอ เกี่ยวกับพันธกรณีต่อศาลอาญาระหว่างประเทศหรือว่า ICC ที่มีการออกหมายจับปูติน สหภาพยุโรปนั้นยกมาตรการการกดดัน กรณีที่ห้ามเครื่องบิน ของรัสเซียนั้นบินเข้ายุโรป ความเคลื่อนไหวทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นเนี่ยครับมันก็สอดรับสอดประสาน ในหลายเรื่องหลายประเด็น ปรากฏว่าหลังจากนั้นไม่กี่วันครับ รัสเซียเองก็ได้ฝึกซ้อม สามประสานด้านอาวุธนิวเคลียร์ ก็คือนิวเคลียร์ทางบกนิวเคลียร์ทางทะเลแล้วก็นิวเคลียร์ทางอากาศ โดยมีการยิงขีปนาวุธข้ามทวีปอย่างยาส ทดสอบขีปนาวุธ ซินิวาจากเรือดำน้ำ ในทะเลบาเรนต์นะครับ แล้วก็ใช้ขีปนาวุธร่อนจากเครื่องบินทิ้งระเบิด อย่างตู 95 สิ่งเหล่านี้เนี่ยครับ มันกำลังเกิดแรงกระตุ้นในการเผชิญหน้า เพื่อเอาชนะ สัญญาณทางการทูต คนที่เขียนบทความเรื่องนี้ อย่างอเล็กซานเดอร์บอฟรอฟเนี่ยนะครับ เขาก็มองว่า ถ้ามองจากวิกฤต เมื่อเดือนตุลาคมปี 1962 สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ณเวลานี้ ก็แทบไม่ต่างกัน แค่ว่าวันนี้ทั้งสองฝ่ายนั้น ไม่ได้เคลื่อนอาวุธนิวเคลียร์ เข้าไปประจำการใกล้กับดินแดนของแต่ละฝั่ง แต่อย่าลืมนะครับว่า ทั้งสองฝ่ายนั้นมีอาวุธนิวเคลียร์ที่สามารถ ยิงถึงแผ่นดินของกันและกันได้ ในขณะเดียวกัน ฝั่งของรัสเซียนั้นก็เพิ่ง ทดสอบขีปนาวุธ บูเรเวสนิก แล้วก็ขีปนาวุธโพไซดอน ไปแบบสดๆร้อนๆ ล่าสุดนั้นสกอตต์ ริตเตอร์ อดีตเจ้าหน้าที่ข่าวกรองของนาวิกโยธินสหรัฐอเมริกา ต้องไปให้สัมภาษณ์นะครับว่า สหรัฐนั้นไม่มีระบบป้องกันขีปนาวุธที่สามารถสกัดกั้นการโจมตีขีปนาวุธร่อนบูเรเวสนิก รุ่นใหม่ของรัสเซียได้เลย โดยบอกว่าขีปนาวุธบูเรเวสนิกนั้นมีความสามารถ ในการหลบหลีกระหว่างการบิน ทำให้สามารถเนี่ยครับ มันผ่านระบบป้องกันขีปนาวุธใดๆก็ได้ ในขณะที่ ยานใต้น้ำไร้คนขับอย่างโพไซดอน ก็ยากต่อการสกัดกั้นเช่นกัน จะบอกว่าการพัฒนาอาวุธเหล่านี้กำลังบ่อนทำลายฐานรากของระบบป้องกันขีปนาวุธโกลเด้นโดม ของสหรัฐที่โดนัลด์ทรัมป์นั้นเพิ่งสั่งการให้ดำเนินการไปเนี่ยครับ ดังนั้นเพื่อให้สหรัฐสามารถป้องกันตนเองจากบูเรเวสนิกได้ ก็บอกว่ามันจะต้องสร้างระบบป้องกันขีปนาวุธที่แตกต่างไปจากเดิม เป็นระบบที่ครอบคลุม 360 องศา ในแง่ของการปกป้องแผ่นดินอเมริกา สกอตต์ ริตเตอร์ก็บอกว่าเราเองคำว่าเราเองคือสหรัฐอเมริกา ไม่มีวิสัยทัศน์สำหรับระบบดังกล่าว แล้วก็ไม่สามารถที่จะแบกรับค่าใช้จ่าย ในการพัฒนานี้ได้ นั่นคือความเคลื่อนไหว ที่น่าสนใจนะครับ ที่บรรดานักวิเคราะห์นั้นเขาก็มอง ถึงความห่วงใย กับสถานการณ์ ที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ ความเสี่ยง ที่จะนำพาไปสู่ สถานการณ์โลก เกิดการเผชิญหน้ากันระหว่าง สหรัฐ และก็รัสเซีย และมันอาจจะยกระดับไปสู่สงครามนิวเคลียร์ เอาละครับเป็นเรื่องราวข่าวสารที่นำมาเล่าสู่กันฟัง หากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ ก็ฝากคุณผู้ชมนะครับ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง ช่องTHaUpdateกันเอาไว้ ในทุกๆวัน ผมจะมีเรื่องราวข่าวสาร มาเล่าสู่กันฟัง จากเรื่องของความขัดแย้งเนี่ยคุณผู้ชม นะครับ ก็ตามที่คุณผู้ชมเห็น นะครับ หรือว่า การเมืองระหว่างประเทศ นะครับรวมถึง เรื่องของ เศรษฐกิจ ข่าวสังคม สาระความรู้ต่างๆ มีมาให้คุณผู้ชมเนี่ย ได้ติดตามกัน เข้ามาแล้ว ฝากคุณผู้ชม สมัครสมาชิกรายเดือนกันได้นะครับ เพียงแค่เดือนละ100 บาท หรือว่าบางท่านนั้นอาจจะสนับสนุนในรูปแบบของ300 บาทหรือว่า600 บาทก็ทำได้เช่นเดียวกัน หรือท่านนั้นจะสนับสนุน ผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทย บัญชีออมทรัพย์ เลขที่บัญชีก็169 342 5111นะครับ169 342 5111หรือว่าท่านนั้น จะสนับสนุนผ่าน Super Sticker Super Chat Super Thanks ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน หรือบางท่านจะสนับสนุนด้วยการสั่งซื้อเครื่องดื่มเวล่าริงครับ น้ำว่านหางจระเข้ ผสมเนื้อว่านแบบนี้ นี่ครับ ไม่มีสารกันบูดไม่มีสารกันเสีย มีเครื่องหมายอย.ถูกต้องนะครับ ท่านก็ add ไลน์มาที่ Line @เวล่าริง นะครับ Line @เวล่าริง แล้วก็สั่งซื้อกันได้ ฟรีค่าจัดส่ง ทั่วทั้งประเทศนะครับ วันนี้ ขอบคุณทุกๆคน ขอบคุณทุกท่าน ที่มาติดตามรับชมรับฟัง เรื่องราวข่าวสารจากช่องTHaUpdate ค่ำคืนนี้ก็ขอให้ทุกคนขอให้ทุกท่านนั้น นอนหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์ครับ